หยุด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 มีเรื่องแล้ว มีเรื่องอีกแล้วมาต่อกันพี่น้อง ตอนเด็กเลี้ยงควาย EP2 ปะเด็กหญิงวันลีหลังจากเรียนจบแล้ว เด็กหญิงวันลี เด็กเลี้ยงควายเด็กหญิงวันลีเด็กเลี้ยงควายพร้อมกลุ่มแก๊งเขาก็โตเป็นสาว แล้วก็จะเริ่มมีความรักมันก็เป็นธรรมชาติของมนุษย์เนาะพอถึงช่วงวัยแล้วก็มีความรัก <laughs> เด็กหญิงวันลีเรียนจบแล้วเริ่มมีแฟนมีผู้บ่าวมาจีบเฮ็ดเป็นจั่งใดบัดนี้เป็นยังเลี้ยงควายอยู่บ่
เลี้ยงควายผู้บ่าวก็มาเลี้ยงซอย
ว่าแล้วเพิ่นมีผู้บ่าวมาเลี้ยงซอยเด้เด็กหญิงวันลีน่ะ
มีผู้บ่าวมาตักน้ำให้ควายกิน
<laughs> ตอนเด็กๆฉันตักน้ำให้ควายกินเองแต่พอฉันโตเป็นสาวเริ่มมีผู้บ่าวมาจีบผู้บ่าวก็มาช่วย มาช่วยแบบ ผ่อนแรงน่ะมาช่วยเฮ็ดเวียก <laughs> ไม่ต้องตักน้ำให้ควายเองผู้บ่าวมาตักให้บ่บัดนี้
เราตักให้กิน
เออผู้
ไล่ตักแตนมากี่สู่กิน
ว่าเอาได้กิจกรรมไล่ตั๊กแตนยังอยู่ <laughs> มันยังอยู่อยู่บ่เป็นสาวเป็นบ่าวแล้วก็ยังสิมาไล่จับตั๊กแตนกันอยู่บ่
เอาก็ไล่ควายไปขากระเตยไปก็เห็นตักแตนก็จับเอา
เออเอามาจี้กินมาปิ้งกิน
เอามา จีสู่กันกิน
<laughs>
ผู้บ่าวกูก็มีผู้บ่าวมันก็มีก็ซุ่มกัน
เออเขาเป็นกลุ่มแก๊งเด็กหญิงเลี้ยงควายเด้เขาก็มีเพื่อนก็ต่างคนก็ต่างมีแฟนเนาะ แฟนก็มา
แฟนไผแฟนมันแหละ
เออ แฟนก็มาซอยเฮ็ดเวียกติมาซอยเลี้ยงควายมาซอยหาตั๊กแตน
แต่หาตักแตนเปิดตั้งน้ำกล้วยกิน
เออมาซอยตักน้ำให้ควายกินให้ผู้สาวนั่งเบิ่งบัดนี้ผู้บ่าวมาตักน้ำให้ <laughs> เอ้าผู้บ่าวบ่ห่อข้าวมาสู่กินบ่หรือผู้สาวต้องห่อข้าวไปสู่กิน
ผู้สาวขอมาสู่กินซะเนาะผู้บ่าวก็มาเล่นกันยงมาเฮ็ดซอย
อ๋อ อ๋อผู้บ่าวมาออกแรง
มาเลี้ยงกล้วยซอย
ผู้บ่าวมาเลี้ยงควายมาตักน้ำให้ควายผู้สาวก็เลยต้องเป็นฝ่ายเสบียงเป็นคน เตรียมห่อข้าวมาสู่ผู้บ่าวกินโอ้ <chuckles> แต่มานั่งกินข้าวซุมกันจั่งซี้บ่บัดนี้
นั่งเขาคุ้มกันแหละหุ่นใหม่ยังไงกันเต็มแหละ
เอ อ
ม่วนแหละ
คือว่าหั้นล่ะ <laughs>
คุยกันห้องไปกันกะกี้กะกี้กะ
<laughs>
ม่วน
ความสุขสมัยแต่กี้ เอ้าแล้วสิรู้ได้จั่งใดว่าแต่วันนี้จะไปเจอกันที่ไหนนะถ้าสมัยนี้เขาก็จะ LINE บอกโทรบอกอ๋อเดี๋ยวมื้ออื่นสิไปเลี้ยงควายอยู่ดอนเดินนี่เด้อไปเจอกันอยู่นั่นเดินนี่ถ้าจะเป็นสมัยนี้สิเป็นจั่งซั้นเนาะคันสมัยแต่กี้เดะซั้นผู้บ่าวสิไปนัดเจอกันจั่งใดกับผู้สาว
ก็ไปเลี้ยงทางเก่าเนาะมันเป็นเดินเป็นทุ่งนาเนาะ
อ๋อ ก็ไปที่เดิมบ่ได้เปลี่ยนหม้อง ก็ไปเจอกันอยู่นั่นเวลาเก่าจั่งซี้บ่
มันบ่เป็นป่าคือมื้อนี้เป็นทุ่งนา
บ่ต้องนัดเวลายาก
เดี๋ยวไปใช้มันก็เห็นเบิด
บ่ต้องนัดเวลาบ่
บ่
ก็ไปเวลาเก่าอยู่แล้วจั่งซี้แม่นบ่
เคยไปเวลาอะไรก็ไปเวลานั้น
เอ อ ก็คือแบบอาศัยความเคยชินเขาทำเป็น routine เนาะ ใช้ชีวิตแบบปกติวนเป็นปกติอยู่แล้วก็ไม่บ่ต้องถ้าอยากเจอก็มาที่นี่แหละฉันก็อยู่นี่แหละแม่นบ่
แต่เก่าก็อยู่บ้านเก่านำกันเนาะ สมัยแต่กี้อยู่ร้อยเอ็ดนำกัน ผู้บ่าวก็อยู่นำกัน
ก็เป็น
ย้ายมาบ้านนี้ก็ย้ายมานำกัน
<laughs> โอ้ เป็นวิถีชีวิตของแต่กี้เนาะ หนุ่มสาวเขาก็จีบกันก็นั่นล่ะ ไปช่วยกันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ไปเลี้ยงควาย เลี้ยงเฮ็ดนั่น ผู้ใดเฮ็ดสวน คันผู้บ่าวมาจีบผู้สาว ผู้บ่าวก็ไปช่วยเฮ็ดสวนจั่งซี้บ่
เออ เฮ็ดหยังก็เฮ็ดซ่อยกันเบิดแล้วม่วนแหละ
ไปเฮ็ดซ่อย ก็เป็นช่วงโปรโมชันเนาะ ไปจีบผู้สาว ผู้สาวเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเบิดนะ
ของเป็นอันกากีกากี
ผู้สาวพาเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเนาะ ไปจีบเขาน่ะ เขาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา เขาปลูกไร่ปลูกสวน ปลูกผักปลูกหญ้า ก็ต้องไปเฮ็ดซ่อยเขาเด้ เขาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็ต้องไปเลี้ยงซ่อยเนาะ ผู้บ่าวไปจีบเขาเนาะ <laughs> เขาพาเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเนาะ
เกี่ยวข้าวก็ไปเกี่ยวซ่อย
น่ะ เกี่ยวข้าวก็ยังต้องไปเกี่ยวซ่อยเด้ ไปจีบสาวน่ะ จะไปจีบสาวสมัยว่า บ่ว่ายุคใด ยุคก่อน ยุคสมัยนี้คือกันเนาะ คือว่าสิไปจีบเขาก็ต้องไปทำคะแนนแม่นบ่ ไปทำให้เขาเห็นว่าเราก็ดูแลเขาได้ เราก็ตักน้ำให้ควายเขากินได้ <laughs> เราก็เกี่ยวข้าวเป็นนะเธอ เธอเลือกเราไหมเนาะ เออ เห็นว่าไปจีบสาว เด็กเลี้ยงควายเนาะ เอาล่ะ เวลาเอาควายกลับบ้านเข้าคอกเดี๋ยวผู้บ่าวยังมาส่งฮอดเฮือนอยู่บ่
ก็ฮอดเฮือนแล้วเนาะ
อ๋อ ก็แปลว่า เอาควายเข้าให้พร้อม ควายเข้าคอกให้พร้อม อ๋อ เอา ก็แปลว่าพ่อแม่ก็รู้ตั๋วซั้นว่ามีผู้บ่าวคนนี้มาซ่อยเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
พ่อแม่ก็รู้อะเนาะ จนสิมาขอเนาะ
อ๋อ แสดงว่าคนสมัยแต่กี้ก็คือ ก็บ่ค่อยได้แบบนั้นเนาะ เขาเจ้าก็คือถ้าจะมาจีบพ่อแม่ก็รับรู้เลยจั่งซี้เนาะ
โอ้ ไปเลี้ยงควายซ่อย ตักน้ำควายกินซ่อย ควายก็ออกตลาด
เออ เขาก็รู้
บ้านก็โดนหลายก็สิมาขอหลายพ่อแม่มาขอ
เออ วิถีชีวิตเขาก็เป็นแบบนี้เนาะ คนสมัยก่อน ก็คือคบกันไป ผู้ใหญ่ก็รับรู้ไป พอถึงเวลาอันสมควรก็เริ่มแบบอยากมีครอบครัวสร้างหลักสร้างฐานนำกัน ก็ไปสู่ไปขอกัน ก็เป็นตามวิถีชีวิตปกติเนาะ <laughs> เออ แต่เพิ่งรู้ว่าถึงว่าจะโตเป็นหนุ่มเป็นสาวขนาดไหน ก็ยังวิ่งไล่จับตั๊กแตนกันอยู่
ม่วนแท้
ไล่จับตั๊กแตน เอาไปจี้สู่กันกินอยู่ เป็นวิถีชีวิตที่ตั้งแต่เด็กจนโตจนเป็นสาว โอ้ บ่พอได้ม่วนได้หัวพี่น้อง มื้อนี้ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ สาววันลีโตเป็นสาวแล้ว เลี้ยงควายจนเป็นสาวก็เริ่มมีหนุ่มมาจีบ <laughs> วิถีชีวิตคนสมัยตะกี้เป็นแบบนี้พี่น้อง พอได้ม่วนได้หัวแบ่งปันประสบการณ์กัน คันมักคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ